แล้วพี่โมป่ะเนี่ย ลุกไปเข้าห้องน้ำไปแล้วแอนไปดูอยู่ครบยังเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ยจะไปไหน
บิวตี้ข้างในห้องน้ำนอกจากลุกนิ้งมีใครเป็นไรป่ะโอเคป่ะ
หมอน
โอเคครับพี่
เฮ้ยแอนแอนขอไอ้
อ่ะแอนแอน
ยาดม
ยาดมยาดม
นั่นแหละนั่นแหละเฮียนั่นแหละ
อ๋อนี่นะ ไปรถ เออถูกรักตัวสวย วันเกิดพ่อทีเป็นลมเลยเว้ย ต้องเรียกเคลมให้เมืองไทยประกันชีวิต
อีกอีก
มึงทำงานชีวิตมาช่วยแล้ว
ครับครับครับ
อีกน้องไหวป่ะ
ทำแล้วดีขึ้นหรือเปล่า
น้องยกหัวอีกนิดนึง ถือผมตึงว่ะ พี่ต้องแกะให้
ไม่หรอกเจ๊
มันต้องแกะจริงๆหนูถือลมนะลูก
คลายคลายคลาย
เออ ค่อยๆเขามัดผมหนูแน่นมากด้วยแหละ
คลาย
หายใจลึกๆอย่าหายใจเหนื่อยลูกหายใจลึกๆ Is it okay? Not.
เป็นไรอ่ะ
หนูจะนี่ปะเนี่ยหนูจะชักปะรู้สึกแบบนั้นปะ
ไม่เป็นไรหรอก
รู้สึกแบบนั้นเหรอ ต้องทำยังไงหนูต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวไปเอาช้อนมาให้หน่อยได้ปะเผื่อ น้องเก่งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่กลับมานะ
นิวนิวมานวดมือลูก
ไม่แต่เรียวมันนี่ไม่
น้อง น้อง น้องเก่งแล้วอ่ะ
อะไร ไม่เป็นไรหรอก
อย่าเก่งนะตรงนี้อย่าเก่งลูก มันเก่งมันมันเป็นลมบ้าหรือไง อย่าเก่งอย่าเก่งตรงนี้อย่าเก่ง อย่าเก่งตรงนี้อย่าเก่ง อย่าเก่งหนูอย่าเก่ง อย่าเก่งลูก
หายใจไม่ออก
เฮ้ย
จะไม่ออกก็ไม่ต้อง ไม่ออกจริงๆ โอ้โห
อย่าเก่ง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 
เอาหูครอบมา
หายใจเข้าลึก
เอาหูครอบมาเอาครอบเอาหูครอบมา
ฮะ
ๆอย่าเก่งหนูอย่าเก่งหนูอย่าเก่ง อย่าเก่งตรงนี้อย่าเก่งลูก
แล้วอ่ะ
นี่พี่เขาดีไหม
ตรงนี้อย่าเก่ง
หายใจไม่ออก
เฮ้ยท่าทางไม่ดีแล้ว
วันนี้อย่าเก่งลูก
เรียกชาลีอยู่
ไปเอาไงวะ
หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึก
หนูไปนวดไปนวดเท้าเท้า หนูไม่อย่าเก่งลูกอย่าเก่ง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 
ๆหายแง่แง่แง่
หนูอย่าเก่ง ดีๆลูกดีๆ
มันชา
ชาเหรอ เฮ้ย
โอเคเก่งนิกนิกนิกใจเย็นๆลูก
หายใจลึกๆทีบ้างไหม
หนูไม่อย่าเก่งลูก อย่าเก่งอย่าเก่ง
มียาแก้ชักไหม เอ้ยเดี๋ยวนะเซนิกเซนิกอ่ะมันเป็นยาแก้เครียดอ่ะแต่เราไม่ได้เครียดแต่มันก็กินได้มันทำให้หลับอ่ะ
อืม มีอ่ะ
ตอนนี้หนูต้องอย่าเก่งลูกนอนหลับตา หลับตาช่วยพี่แอนหลับตาค่อยๆอย่าเก่งอย่าเก่ง
หายใจลึกๆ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 นะ ลึกๆนะ
นี่อย่าเก่ง
เฮ้ยนิก พี่หนูว่าหนูไม่ไหวว่ะหนูไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเรียก
เฮ้ยเดี๋ยวหนูไปแย่งให้
เออ
นี่อย่าเก่ง
ไปเรียกดีกว่า เผื่อเขา
อืม หนูอย่าเก่งลูก
เฮ้ย ไม่ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย
คุณก่อนนะเรียกเขาพยาบาล
เฮ้ย ไม่ดีแล้วอ่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวรีบดูก่อนให้
ถุงพลาสติกถุงพลาสติกมาให้พี่เดี๋ยวนี้ด่วน ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
จับนอนตะแคงครับจับนอนตะแคง
ใจเย็น
น้องเก่งอ่ะ
ใจเย็น
จับนอนตะแคงใช่จับนอนตะแคงก่อนเปิดทางเดินหายใจก่อน
ใจเย็น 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 อ่ะใจเย็น
จับนอนตะแคงครับจับนอนตะแคงนะ
อ่ะ ใจเย็นลูกใจเย็นนิ่ง
จับนอนตะแคงก่อน ค่อยๆหายใจ
ใจเย็น
นี่อย่าเก่ง
นะ
ค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ลูกนี่อย่าเก่งนี่อย่าเก่ง
อย่า
อย่าให้เพื่อนมุงอย่าให้เพื่อนมุงอย่ามุงกันอย่ามุงกัน
อ่ะ จับนอนตะแคงไว้จับนอนตะแคง
อย่ามุงกันนะ
พี่โทรหาคุณหมอ
ไว้ จับนอนตะแคงไว้ อ่า
นี่อย่าเก่งลูกนี่
นิกนิกใจเย็นๆครับนะใจเย็นๆครับนิกหายใจลึกๆ
โอเค
นี่
ช้าๆหายใจช้าๆช้าๆนะไม่มีอะไรแล้วนะ
อย่ามุงกันนะอย่ามุงกันนะ
หายใจช้าๆนะไม่เป็นไรนะ นะหายใจช้าๆช้าๆครับทุกคนอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ใจเย็นใจเย็น นี่อย่าเก่งลูกอย่าเก่ง
นะข้างนอกมีอาหารเพียบเลยนะแซลมอนแซลมอนนะใจเย็นนะหายใจช้าๆหายใจช้าๆครับช้าๆค่อยๆค่อยๆหายใจครับ
อย่าเก่งนะ นี่อย่าเก่งลูก
ค่อยๆหายใจลึกๆเข้าออกช้าๆเอาถุงไปใส่
นั่นแหละเขาไปดูตอนนั้น
ถุงพลาสติก ถุงพลาสติก
นี่ไงไหนแอนว่า
วางเอง